ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี pick a card สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ topic pick a card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเบื้องบนนะคะ สิ่งที่คุณเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามนะคะ อยากสื่อสารอะไรกับคุณ แล้วก็อยากบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับ topic ในวันนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่จำกัดอายุด้วยนะคะเอ่อคลิปนี้นะคะจะมีผลนะคะเจ็ดวันนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดดูนะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นขอให้คุณนะคะ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะคะ หรือว่าสิ่งไหนไม่ตรงกับคุณก็ขอให้คุณนะคะ ปล่อยปล่อยไปนะคะ แล้วก็ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณเอานะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ มีให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพร้อมแล้วนะคะ ก็ขอให้หลับตานะคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะรู้นะคะ ลืมตานะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจเพื่อนๆได้ที่สุดเลยเนาะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วจิตตกนะคะ ก็ขอให้โยนทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพียงคำทำนายเท่านั้นนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อนาคตของตัวคุณเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ โอเค อันนี้ดูไว้เป็นไกด์ไลน์เฉยๆเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ไพ่ที่คุณเลือกนะคะ มี Knight of Mirror นะคะ Justice นะคะ Four of Mirror Reverse นะคะ The World Reverse The The World นะคะ King of Stone นะคะ แล้วก็ Eight of Skull ตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนของคุณนะคะ อยากจะบอกคุณว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ ควรคิดให้รอบคอบ ตัดสินใจให้ดีนะคะ อย่าแคร์นะ ว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำลงไปในอดีตอะมันเจ็บปวดมากมายแค่ไหนนะคะ อย่าจมกับความผิดพลาดและความเจ็บปวดในทุกๆ step ที่คุณได้ผ่านมานะ คุณทำดีแล้ว คุณทำเก่งที่สุดแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ ไม่ว่ามันจะส่งผลกับคุณยังไงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องเจอนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้รับรู้ได้เรียนรู้นะคะว่านี่เป็นปกติของมนุษย์เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นไปตามรูปแบบของที่ มา มีการจัดวางไว้อย่างเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นไปเพื่อพัฒนาตัวตนของคุณนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีข้อมูลที่ดีพอนะ แต่สำหรับคนบางคนนะคะ คุณมี ข้อมูลอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะคะ ก็ ขอให้คุณนะคะ ได้เลือก ได้มีสติเลือกในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ เอาตัวคุณเป็นพื้นฐาน เอาตัวคุณเป็นที่ตั้ง ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจ ที่จะทำตามความคิดเห็นของคนอื่น ที่จะเลือก สิ่งที่เหมาะสมกับคนอื่นเพื่อที่จะเสียสละนะคะ อยากจะบอกก่อนว่า ถ้าคุณทำไปแล้วอะ คุณอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้ ให้เลือกในสิ่งที่คุณสามารถที่จะรับผลของมันได้ในอนาคต นะคะ โอเค เนาะ สำหรับในที่นี้นะคะ คนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอะแตกต่างจากคนอื่นมากๆเลย รู้สึกว่าตัวเองแบบ ความแตกต่างเนี้ยมันไม่เหมือนใคร แล้วมันทำให้คุณอะปรึกษาใครไม่ได้ เข้ากับใครค่อนข้างที่จะยาก นะคะ อย่างน้อยที่สุดอะเขาก็บอกคุณว่าให้คุณอะรักตัวเอง เข้าใจตัวเอง แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เกิดมาบนโลกมนุษย์อะค่ะ ก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่แตกต่างกัน แต่ว่าอย่าไปโฟกัสอะไรกับสังคมที่กำหนด กะเกณฑ์หลักการในชีวิตคุณ ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ ขอให้คุณน่ะเชื่อใจมั่นใจเข้าใจยอมรับ และดึงศักยภาพของตัวคุณเอง ดึงความสามารถพิเศษของตัวคุณเอง ถึงแม้ว่า มันจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ แต่นั่นก็เป็นภารกิจของคุณที่คุณจะต้องนำสิ่งที่แปลกใหม่ มาสู่บนพื้นผิวโลกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าขอให้คุณน่ะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะแปลกแค่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ อย่างน้อยที่สุดอะคุณมีคุณที่เข้าใจตัวเอง และคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พร้อม support ที่อยู่กับคุณเสมอ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า คุณอะ ไม่ได้เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่า ความจริงแล้วอะค่ะ เขาจ้องมองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่ปกป้องดูแลรักษาคุณ จ้องมองดูแลคุณนะคะ แล้วก็เลือกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณเข้าใจในตัวเอง ยอมรับในตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ สิ่งที่คุณมีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีที่ จะ เป็นความรู้ แล้วก็ทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษา ดีมากๆ แต่ว่า คุณอะจะต้องยืนหยัดชัดเจน แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นให้ได้ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมัน มันไม่ได้แบบไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เพราะว่ามันเป็นคือความแปลกใหม่ มันคือสิ่งแปลกใหม่ของโลก เพราะฉะนั้นนะคะ ในความคิดของคนอื่น ในมุมมองของคนอื่นน่ะ มันอาจจะมีกระแสต่อต้าน ความรู้สึกต่อต้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในรูปแบบที่ เออเขาเรียกว่าเขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยรู้สึก เขาไม่เคยรับรู้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไม่ว่าเขาจะพูดไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีประโยชน์กับโลกในอนาคต ถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้ออกดอกออกผล นะ แต่ว่า อีกวันข้างหน้าค่ะ มันจะเป็นประโยชน์มากๆ แล้วคนเหล่านั้นน่ะจะหันกลับมาขอบคุณคุณ แล้วก็ รู้สึกดีกับสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่ชอบหรือว่าตัดสินคุณไปในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากนะ ที่สู้มาถึงตอนนี้ได้นะคะ คุณแบบสุดยอดมากๆแล้วอะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในอนาคตอะ มันอาจจะมี สิ่งต่างๆที่ทำให้คุณ เจ็บปวดมากๆ คุณอาจจะต้องสูญเสียสิ่งที่คุณรัก คนที่คุณรัก หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งนั้นอะเป็นไปเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง จงหาข้อดีของสิ่งเหล่านั้น ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณยังมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ หรือคนคนนั้นอยู่อะค่ะ คุณอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของการมีอยู่ของเขา เพราะว่ามันเป็นความเคยชิน มันเป็นความรู้สึกที่ เอ่อ วันเนี้ยเป็นแบบนี้วันต่อๆไปอ่ะ มันก็จะต้องเป็น เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณอาจจะลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างไป หรือลืมให้คุณค่าใดบางสิ่งบางอย่าง กับคนที่เขารักคุณและคุณรักเขา และคุณคิดว่าเขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมออ่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็แล้วแต่ หรือไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามอ่ะ ขอให้คุณน่ะหันกลับมามองตัวเองและหันกลับมามองคนข้างหลังของคุณนะคะ คุณอาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสเหล่านั้นอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ตัวเองสมควรที่จะทำ ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่า ถึงวันสุดท้ายของชีวิตคุณแล้วว่าคุณจะไม่เสียใจที่คุณไม่ได้ทำมัน นะคะ สำหรับวันนี้นะแนนก็ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกไลค์ทุก Subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะ นั่นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ ในทุกๆคอมเมนต์นะคะ แนนก็อ่านแล้วนะคะ อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ สำหรับวันนี้นะแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ แนนก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะอาอาจจะตรงบ้างบางส่วนนะคะ ก็เป็นอาจจะเป็นส่วนที่คุณอยากรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่ไม่ตรงหรืออะไรที่ฟังแล้วจิตตกก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ไพ่ที่คุณได้เนาะ Seven of Spiral นะคะ Reverse นะ Six of Skull นะคะ The Devil นะคะ Four of Skull แล้วก็ Ten of Spiral Reverse เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่าน Energy กันเลยดีกว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ต้องการจะสื่อสารกับคุณนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังนะคะ ความลับไม่มีในโลก วันใดวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีก็ตาม หรือว่าเรื่องไม่ดีก็ตามนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะมันอาจจะเป็นบทเรียนสำหรับคุณนะคะ ให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้ยอมรับนะ แล้วก็ให้ปล่อยไปนะคะ ปล่อยมันไปเลยเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ ใครทำอะไรไว้นะคะ ย่อมได้รับสิ่งนั้นเสมอนะคะ Seven of Spiral นะคะ ขึ้นมาบอกเลยนะคะว่า การที่คุณนะคะ หรือใครบางคนนะ พยายามที่จะมีความลับนะคะ วันหนึ่งเนาะสิ่งต่างๆ ก็จะถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรม หน้าตาลักษณะนิสัยอะไรแล้วแต่นะคะ ที่ถูกปกปิดไว้เนี่ย ก็จะถูกกระชากออกมาวันใดวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอ ที่คุณรอความจริงอยู่อะที่คุณรู้สึกว่าแบบมันไม่เป็นธรรม ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สมกับที่คุณได้ทำมา แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ ลองมองในด้านดีของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าคุณได้บทเรียนอะไร จากการที่ถูกหักหลัง หรือว่าได้บทเรียนอะไรจากการที่แบบมีการสื่อสาร ที่มันไม่ได้ถูกใจคุณน่ะนะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะสื่อสารหรือพูดออกไปโดยที่คุณเป็นคนมี sixth sense เนาะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคุณเป็นคนมี sixth sense แล้วคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าใจและสื่อสารกับผู้อื่นได้ได้ดีนะคะเออคุณอาจจะมีจิตที่สื่อสารกับสัตว์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าความเห็นอกเห็นใจของคุณ ความมีเมตตาของคุณอะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับโลกที่ขาดความเมตตาในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ เอ่อ ไม่ต้องคิดมากนะคะ หากใครจะมองว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นการสร้างภาพ หรือว่าเป็นการทำที่แบบ ต้องการหาแสงสว่างอะทั้งๆที่เจตนาของคุณเป็นเจตนาที่ดี เจตนาของคุณเป็นเจตนาที่ต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าต้องการแค่แบบ ให้แบบให้ความเป็นธรรมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าสิ่งต่างๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากที่จะยอมรับสำหรับคุณ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปความจริงปรากฏขึ้นนะคะ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนจากการกระทำที่คุณยืนหยัดในความดี คุณยืนหยัดในความเมตตา คุณยืนหยัดในความรักที่คุณมีให้กับ สิ่งต่างๆบนโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะทำให้คุณมีความสุข จะทำให้คุณแบบเวลาคุณทุกข์ คุณลำบากใจอ่ะ ก็จะมีสิ่งดีๆ หรือคนดีๆเข้ามาปกป้องคุณ ถึงแม้ว่า คุณและเขาอ่ะอาจจะไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะ อยู่ดีๆก็อาจจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาว่า อาจจะมีคลิป มี มีแบบ เพลง หรือว่ามีอะไรที่แบบอยู่ดีๆที่มันก็เด้งขึ้นมา แล้วทำให้คุณแบบ เข้าไปดูนะคะ มันก็เป็นการเยียวยาจิตใจของคุณได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณบางคนน่ะอาจจะแบบที่ทุกข์ใจอยู่อ่ะอาจจะทำให้คุณดีขึ้น เพราะว่านั่นนะคะเป็นสิ่งที่ คุณทำให้กับผู้อื่นนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่แบบ ที่คุณปกป้องผู้อื่นมาโดยตลอดอ่ะ ขอให้คุณนะคะทำมันต่อไปถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ มันมีผลดีกับตัวคุณเองเสมอ อาจจะไม่ได้มีกับโลกใบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีผลกับตัวคุณเองในตอนนี้ในช่วงเวลานี้อ่ะ แต่มันจะมีผลกับช่วงเวลาที่คุณยากลำบากและคุณจะไม่มีวันที่จะยากลำบาก เพราะสิ่งต่างๆที่คุณทำมานะคะ ขอให้คุณนะคะ ระวังนะ ระวังนะ ว่าเสน่ห์ของคุณนะเป็นเสน่ห์ที่แบบเหลือร้ายมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ อบอุ่นอ่อนโยนแสนดีและออร่าของคุณนะเป็นออร่าของความดี มันจะดึงดูดผู้คนนะคะ เข้ามาหาคุณถึงแม้ว่าคุณไม่ได้พยายามที่จะไปหาสิ่งใดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าก็ขอให้คุณเข้มแข็งนะ แล้วก็อย่าหลงไปกับ เอ่อมายาภายนอกนะคะ หรือว่าเปลือกนอกมากเกินไปจนคุณลืม นะคะ ลืมความเป็นตัวเอง ลืมความอบอุ่นอ่อนโยน และลืมความมีเมตตา นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้กับทุกคนได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ ลองมองข้อดีของสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ลองถามใจตัวเองว่าคุณได้รับบทเรียนอะไรนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยไม่ตัดสินนะคะ เออนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไรอยากจะพูดอยากจะระบายหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรนะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแนนยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ การอ่านไพ่นะคะ มันไม่ได้เป็นการตัดสินว่าคุณเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะคะ มันเป็นเพียงการอ่าน เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สถานการณ์ รู้ความเป็นจริง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรูปแบบที่มันเป็นโดยที่ปราศจากการตัดสินใดๆทั้งสิ้น และแนนก็ไม่ได้ตัดสินอะไรใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแนนก็ต้องขอขมาขอลาโทษด้วยถ้าเกิดว่าการอ่านของแนนนะคะ ไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณในทุกๆไลค์นะคะ แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือคนอื่นเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้นะคะ ก็สามารถที่จะแชร์ออกไปได้เลยนะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะแนนขอเตือนไว้ก่อนเนาะคำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น ถ้าฟังแล้วรู้สึกจิตตก หรือว่าฟังแล้วรู้สึกว่าแบบอะไรเนี่ยก็ขอให้ปิดทิ้งไปนะคะ หรือว่าขอให้โยนทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ คุณ เป็นผู้เลือกแล้วก็เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้นะคะ ฟังไว้นะคะเป็น guideline เฉยๆเนาะถ้าเกิดว่าอะไรที่พูดแล้วทำให้รู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ขอขมาขอลาโทษด้วยนะคะ นั่นอ่านตาม energy หน้าไพ่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ที่ชาวกองที่สามได้นะคะ คือ The High Priestess นะคะ Knight of Swords Reverse นะคะ Queen of Swords Reverse นะคะ Eight of Stone นะคะ แล้วก็ Five of Mirror นะคะ สิ่งที่เบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคนที่ดูแลแล้วก็อยู่กับคุณ มาโดยตลอดนะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ ความลับนะคะอาจจะไม่มีความลับเสมอไปนะคะ ย่อมมีคนรับรู้นะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆในตอนนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่มีใครรับรู้ มันอาจจะถูกปกปิดไว้นะคะ ด้วยเจตนาอะไรบางอย่าง หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณนะคะ เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งนะ แล้วก็ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นนะคะ เอ่อ Five of Mirror ขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะมีภาวะซึมเศร้า นะคะ เอ่อ ขอให้คุณนะคะ ลองไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลดูเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการ ที่แบบ วนเวียนนะคะ อยู่กับความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจนะคะ มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ การเป็นโรคซึมเศร้านะคะ มันเป็น ภาวะเครียดนะคะ เป็นปกติของมนุษย์นะคะ ที่แบบ ซึมซับนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้ ร่างกายเครียดแล้วก็เจ็บปวด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาแนะนำให้คุณนะคะ ไปตรวจดูนะคะ เอ่อ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ มันอาจจะทำให้คุณเครียด คุณวิตกกังวลนะคะ ในเรื่องของการที่มีคนทำอะไรลับหลังคุณนะคะ หรือว่าในเรื่องของเวทมนต์ มนต์ดำนะคะ คุณใส่มนต์ดำนะคะ เพราะว่า High Priestess ขึ้นมา เนาะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เป็นแค่บางคน บางเคส บางกรณีเท่านั้นนะคะ เราอยากจะเตือน อยากจะบอกว่าเบื้องบนนะคะ บอกว่า เอ่อ คุณทำอะไรไว้ คุณก็ต้องได้รับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วการทำของใส่ใครนะคะ ไม่ว่าจะสายดำหรือสายขาว ย่อมมีสิ่งที่ต้องแลกมาเสมอ นะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย อาจจะเป็นการที่ ทำให้คนสูญเสียสิ่งที่สมควรที่จะได้รับ คุณก็อาจจะสูญเสียในสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับในเวลาที่ ที่เป็นเวลาของคุณนะคะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณอาจจะทำเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองโดยที่ลืมนะคะ คุณลืมหรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอะมนต์ดำของต่ำที่คุณเล่นไว้อะมันจะส่งผลกับคุณยังไงนะคะ ทุกอย่าง ย่อมมีสิ่งที่ต้องแลกมา ยิ่ง กิเลสตัณหา ที่เข้ามา แทรกแซงมากเท่าไหร่ ผลตอบรับยิ่งมากเท่านั้น โดยเฉพาะถ้าคุณทำกับคนที่เขาบริสุทธิ์ทั้งร่างกายทั้งจิตวิญญาณนะคะ คุณก็อาจจะได้รับมากกว่าที่คุณทำเขาไว้ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมปกป้องคนดีเสมอ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะคิดว่านรกเป็นแค่ชื่อของน้ำพริกหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะมีกฎ มีเวลา มีทุกอย่างที่ลงล็อก มันถูกกำหนดไว้หมดแล้วด้วยผล ด้วยการกระทำของตัวคุณเองนะคะ โอเค แล้วก็มีในเรื่องของ คุณบางคนนะคะ คุณแข็งมากๆ แข็ง แข็งคือแบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ นะคะ คุณแบบคุณแข็งมากๆอ่ะจนแบบถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ มันทำให้ความแข็งกระด้างตรงเนี้ยมันทำให้แบบ คนที่คุณรักอะค่อนข้างที่จะตั้งแง่กับคุณในเรื่องของคำพูดความคิดแล้วก็การกระทำนะคุณจะได้รับแต่เรื่องแบบ ไม่ค่อยสบายใจมาโดยตลอด นะคะเวลาที่คุณเห็นน่ะ คุณเห็นคนอื่นมีความสุขบางคนนะคะไม่คุณไม่สามารถที่จะจัดการกับตัวเองได้คุณรู้สึกลึกๆอะคุณรู้สึกว่าคุณอิจฉาเขาคุณอยากได้อยากมีเหมือนเขาและคุณพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เขาตกต่ำลงมาอยู่ในจุดจุดเดียวกับคุณน่ะ เออไพ่มันขึ้นนะคะ โอเคเนาะไพ่มันขึ้น นะคะ ในจุดจุดนี้มันจะทำให้คุณนะคะดิ่งลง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 เรื่อยๆแล้วมันจะเพิ่มความเครียดให้กับคุณเพราะฉะนั้นแล้วว่าขอให้คุณปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอและ ใครทำอะไรก็ต้องได้รับผลของสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะนั่นก็นั่นคือเหตุผลที่เขาได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเขาได้รับสิ่งที่ดีเพราะเขาทำในสิ่งที่ดีเขาได้รับสิ่งที่เหมาะสมเพราะว่าเขาทำในสิ่งที่เหมาะสม สำหรับ คุณและ เบื้องบนนะคะ ในส่วนของพลังงานอะมีความเอ่อสิ่งที่เหมาะสม ของแต่ละคนต่างกันในส่วนของพลังงานก็ต่างกันเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคุณสิ่งที่คุณคิดว่าแบบเขาไม่สมควรที่จะได้รับอะแต่สิ่งที่เขาทำอะมันสมควรที่จะได้รับ นะคะ จากจากในรูปแบบของพลังงานอะ แต่แต่ในสายตาคุณมันอาจจะค้านสายตาคุณเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้คุณเข้าใจในจุดจุดนี้นะคะว่า ทุกคน มีบทเรียนเป็นของตัวเองมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของตัวเองที่คุณจะต้องรับผิดชอบที่จะต้องแบบ เข้าไปทำหน้าที่หรือใช้ชีวิตในจุดจุดนั้นแล้วเขาทำอะไรมาเขาก็ต้องได้รับสิ่งนั้นเสมอเขาจะต้องได้รับสิ่งดีๆเสมอ หรือว่าถ้าเขาทำสิ่งไม่ดีมาเขาก็จะไม่ได้รับสิ่งที่ไม่ดีตอบกลับมานะคะคุณอย่าไปตัดสินเขาเพียงเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับเขานะคะโอเคสำหรับวันนี้นะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกได้นั้นก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าพูดไปแล้วไม่ถูกใจนะคะสามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดมาได้เลยนะคะแนนยินดีรับฟังไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าแนนก็ไม่ได้ตัดสินอะไรอยู่แล้วนะคะ เป็นการอ่านพลังงานเท่านั้นเพราะว่าหน้าไพ่ไม่เคยโกหกใครนะคะแล้วก็ไม่เคยเอาใจใครเป็นปกติของ ของไพ่อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ